สวัสดีค่ะ Pim and Paws Beauty มาแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เปิดคลิปมาก็จะเห็นว่าพิมพ์พุงใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พิมพ์กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิว Skincare สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่พิมพ์ใช้อยู่ค่ะ ช่วงตั้งครรภ์นะคะ ตอนนี้น่ะเป็นท้องที่สองนะคะ ทั้งสองครั้งของการตั้งครรภ์ของพิมพ์เนี่ย ผิวหน้าเนี่ยจะดีกว่าตอนปกติมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกันกับช่วงปกตินะ ก่อนอันนี้ก็จะมีปัญหาแบบ มีสิวอุดตันสิวเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้บ้างนะ แต่ว่าการตั้งครรภ์ทีไรอ่ะผิวดีตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ท้องแรกเมื่อหกปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นท้องลูกชายนะคะ ก็ผิวหน้าแบบไม่มีสิวกวนใจอะไรเลย ซึ่งท้องนี้นะคะห่างกันมาหกปีนะคะ เป็นลูกสาวนะคะ ก็ยังแบบหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แบบจากที่แบบมีสิวบ้างประปรายก็หายไปเลยหน้าแบบดีมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังต้องดูแลผิวต่อเนื่องเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ Skincare ที่ใช้ในช่วงตั้งครรภ์กันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ล้างหน้าตอนเช้าเลยนะคะ ตอนนี้กำลังใช้ตัว Eucerin พี เอช ไฟว์ นะคะ ก็ใช้มาเกือบหมดขวดแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้วก็เพิ่งเห็นเขาออกมาก็เลยซื้อมาลองนะคะ ก็เหมาะกับการใช้ตอนเช้านะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบเหมือนสบู่เหลวสีขาวขุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรแบบเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆแบบเวชสำอางอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดในเรื่องของแบบความมันที่อยู่ที่หน้าตอนเช้าอ่ะมันก็จะมีมันทีโซนเนาะสำหรับคนผิวผสม ทำความสะอาดได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวไม่แห้งตึง ก็ขวดที่สองก็ซื้อมาต่อแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เหมาะกับการใช้ล้างหน้าตอนเช้า หลังจากล้างหน้าเสร็จพิมก็ใช้น้ำตบที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นน้ำตบถูกและดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนต่อหน้าฝนนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ พิมก็เลยเลือกใช้น้ำตบที่แบบเน้นในเรื่องของความชุ่มชื่นกระจ่างใสด้วยนะคะ ก็เลยใช้เป็นตัว HADA LABO นะคะ Premium Whitening Lotion Light นะคะ ก็เป็นเนื้อใสๆนะคะ น้ำใสๆไม่มีกลิ่นอะไร ก็ตบให้ความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยแบบลดจุดด่างดำได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย ก็รู้สึกชอบนะ ใช้ขวดเล็กๆ มา สองสาม ขวดแล้วก็เลยถอยไซส์ใหญ่มา แล้วก็ราคาก็แบบถูกและดีนะคะ หลังจากลงน้ำตบเสร็จพิมก็ใช้ First Care ของ SULWHASOO นะคะ ก็คือเป็น SULWHASOO First Care Activating Serum ตัวนี้นะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์นี่แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้นานมาแล้ว แล้วก็เบื่อ แล้วก็เลิกใช้ไปนะคะ แล้วทีนี้ก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอยากให้ผิวมันแบบสมดุลและแข็งแรงนะคะ ก็เลยกลับมาใช้เขาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะ ตอนนี้เขาออกแบบเหมือนเป็นสูตรใหม่ packaging ใหม่ไปแล้ว อันนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนเดิม พอกลับมาใช้อีกทีก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ซึมซาบลงบนผิวได้ดีนะคะ ไม่แบบรบกวนในขั้นตอนการลงสกินแคร์หรือว่าการแต่งหน้าในขั้นตอนอื่นๆนะคะ ก็ใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะตัวนี้ หลังจากลง First Care เสร็จนะคะ พิมก็จะตามด้วย Moisturizer นะคะ ซึ่งตัวที่ใช้อยู่ก็เคยรีวิวไปแล้วเช่นกันนะคะ เป็นของ Physiogel นะคะ Physiogel Daily Moisture Therapy Essence In Toner ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อน้ำนมบางเบานะคะ เหมาะกับผิวผสมผิวมันมากๆเลยนะคะ พิมเนี่ยเป็นคนผิวผสมนะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็น Moisturizer ในตอนเช้าหลังจากลง First Care เสร็จ ก็ตามด้วยตัว Essence In Toner นะคะ ทาทั้งหน้าและคอเลย แล้วก็จบเลยนะคะในการลงบำรุงสกินแคร์ในตอนเช้าแบบที่ในส่วนของแบบให้ความชุ่มชื่นผิวนะ ตัวนี้เอาอยู่นะ ระหว่างวันผิวก็ไม่แห้งด้วย ก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบถูกแล้วก็ดีนะคะ แล้วก็ชอบใช้เนี่ยซื้อซื้อขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากเลยนะ ขวดนี้ขวดที่สองนะ แต่ขวดหนึ่งอะใช้ได้หลายเดือนมากเลยค่ะ ก็หลังจากลงตัวนี้เสร็จก็จะตามด้วยกันแดดนะคะ ซึ่งกันแดดตัวที่ชอบใช้ แล้วก็คงจะซื้อต่อๆไปนะคะ ก็คือตัว IPSA ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นแพคเกจจิ้งใหม่ที่เขาปรับสูตรใหม่นะคะ คือ IPSA Protector Sun Shield E นะคะ ตัวนี้นะ ก็ทำหน้าตาแบบเรียวๆขึ้นนะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นกระปุกที่แบบเตี้ยกว่านี้นะคะ อ้วนๆกว่านี้นะ ใช้ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็มันจะต้องเขย่าก่อนใช้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นเนื้อน้ำนมนะคะ ก็ชอบใช้มากเลย ใช้ไปใช้มาเนี่ยก็ใกล้หมดอีกแล้วนะคะ ต้องซื้ออีกแล้ว ก็เป็นกันแดดที่แนะนำสำหรับคนที่แบบไม่ชอบอะไรหนึบหนับเหนอะหนะนะคะ แบบลงแล้วมันสบายผิวนะคะ แบบเป็น makeup base ในการแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปได้ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ IPSA พิมก็จะแต่งหน้าต่อตามปกตินะคะ เพิ่มความสดใสในชีวิตประจำวันค่ะ หลังจากกลับจากข้างนอกหรือว่าทำงานแล้วนะคะ ช่วงเย็นที่เราทำความสะอาดผิวเพื่อที่จะลงสกินแคร์ในตอนเย็น พิมก็ยังใช้สกินแคร์ใน step เดิมๆนะคะ ก็คือเป็นสามเกลออันนี้นะคะ นี่เคยรีวิวไปแล้วหลายทีนะคะ ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะคะ เพราะเขาเป็นแบบใช้ดีแล้วก็แบบซื้อซ้ำซ้ำซ้ำมากที่สุด ราคาก็โอเค แล้วก็ประสิทธิภาพดีนะคะ ซึ่งก็คือถ้าเป็นตัวล้างตาก็จะใช้เป็น L'Oreal Gentle Lip and Eye ตัวนี้ หรือจะเป็น Maybelline ก็ได้นะคะ ดีทั้งคู่เลย ก็ซื้อตามโปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงไหนใครแบบคุ้มค่ากว่ากันก็ซื้ออันนั้นนะคะ ขวดนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ตัวนี้ใช้เช็ดตาแล้วก็ปากนะคะ หลังจากเช็ดตาและปากเสร็จพิมก็ลง cleansing water นะคะ ก็จะใช้ตัว Bioderma ตัวนี้นะคะ Bioderma Sensibio H ทู โอ ตัวนี้นะคะ ก็ใช้มาแบบไม่นับขวดแล้วอ่ะ มันดีมากๆเลย แล้วมันก็อ่อนโยน ทำความสะอาดผิวได้ดีนะคะ ใช้แล้วไม่เป็นสิวอ่ะ คือดีไปหมดเลยนะคะ ก็ซื้อต่อค่ะ ซื้อต่อเนื่องยาวๆ หลังจากนั้นนะคะ พิมก็จะลง Double Cleanse นะคะ ด้วยตัว CeraVe Hydrating Cream to Foam Cleanser ตัวนี้นะคะ กระปุกที่น่าจะ สามสี่ แล้วแหละ ใช้ดีมากเลยนะคะ แบบหลังจากล้างเครื่องสำอางเสร็จก็ใช้ตัวนี้เป็น Double Cleanse ต่อ ก็คือจะมีฟองพอประมาณนะคะ แล้วตัวแบบ คำโฆษณาของเขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ด้วยดังนั้นเนี่ยถ้ามีเครื่องสำอางตกค้างเหลืออยู่บนผิวเนี่ยเขาก็จะช่วยนะคะ ล้างเสร็จเนี่ยรู้สึกหน้าสะอาดผิวไม่แห้งตึงนะคะ แบบมัน work มากๆเลยแนะนำมากๆเลยนะคะ ดีมากๆค่ะตัวนี้ ส่วน skincare ใน step กลางคืนนะคะ จริงๆเราก็เหมือนแทบจะเหมือนตอนเช้าเลยต่างกันแค่มอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งพอหลังล้างหน้าล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้ว พิมก็จะลงน้ำตบ HADA LABO ตัวนี้นะคะ ลงเสร็จก็ตามด้วย SULWHASOO First Care Activating Serum นะคะ จากนั้นก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื่นนะคะ ที่แบบให้ความชุ่มชื่นได้ดีกว่าตอนกลางวันก็คือตัวนี้ค่ะ La Roche-Posay นะคะ Cicaplast Baume บี ไฟว์ Plus ตัวนี้นะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างหนักหนึบนิดนึง แต่ว่ามันให้ความชุ่มชื่นผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ปลอบประโลมผิวนะคะ ถ้าช่วงไหนเหมือนมีผิวแบบเหมือนจะเป็นผดหรืออะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามาหลังจากที่ทาน้องเขาอ่ะ ก็รู้สึกว่าผิวมันแบบดีขึ้นเลยแบบผดๆอะไรเนี่ยมันก็จะยุบลงไปแล้วก็ผิวเนียนละเอียดดีมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำนะ แล้วก็ใช้แล้วไม่เป็นสิวด้วยนะ แบบโบกกลางคืนไปได้เลยนะคะ แบบมันดีมากตัวนี้ค่ะ ทั้งหมดก็เป็น skincare ที่พิมพ์ใช้ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ อ๋อ ลืมไปตัวนึงค่ะ จริงๆพิมพ์มี eye cream ด้วยค่ะ แต่ลืมถือลงมาอัดคลิปด้วย เดี๋ยว insert ภาพมาให้ดูแล้วกันนะคะ พิมพ์ใช้ eye cream ของ Eucerin นะคะ eye cream ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วก็แบบไม่ได้หวังผลในเรื่องริ้วรอยอะไรมากมายนะ เพราะว่าแบบในช่วงตั้งครรภ์เราจะใช้ skincare พวกที่มันแบบหวังผลเรื่องริ้วรอยมันก็อาจจะมีพวกเรตินอลหรือว่าวิตามิน เอ อะไรผสมอยู่ได้เนาะ เราก็แบบก็เลยหลีกเลี่ยงการใช้อะไรที่มันแบบลดเลือนริ้วรอยไปก่อน ก็จะเน้นความชุ่มชื่นให้กับใต้ดวงตาอะไรเงี้ย ก็เลยมาใช้ตัว Eucerin ตัวนี้นะคะ ก็ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นหรืออะไรนะ แบบถึงเขาจะบอกว่าช่วยได้อะไรเงี้ย อาจจะด้วยอายุที่เยอะด้วย แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ อย่างยังไงเนี่ยเราก็ต้องเติมความชุ่มชื่นใต้ตาไม่ให้มันแห้งเนาะ ใต้ตาจะได้เหี่ยวช้าลง ตัวเนี้ยก็ทำความชุ่มชื่นได้ดีเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น skincare ที่พิมพ์ใช้ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่าถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะ ไม่ลังเลจะใช้อะไรดี หรือว่าที่ใช้อยู่แล้วมันแบบไม่ work อยากจะลองเปลี่ยนก็มาใช้กลุ่มพวกนี้ดูก็ได้นะ สำหรับพิมพ์ใช้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ใช้ดีนะคะ แล้วก็ก่อนจะใช้ทุกตัวก็ search ดูแล้วว่าแบบตั้งครรภ์สามารถใช้ได้นะคะ หลักๆแล้วสำหรับคนตั้งครรภ์ skincare ที่เราควรจะหลีกเลี่ยงก็จะเป็นพวกแบบกรดวิตามิน เอ อะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าพวกกรด salicylic acid นะคะ ที่มันจะทำให้ระคายเคืองผิวได้อะไรแบบนี้ ก็เลี่ยงๆไปก่อนนะ ช่วงนี้ก็ใช้อะไรที่มันเป็น basic ธรรมดาที่มันเติมความชุ่มชื่นนะคะ หรือว่าถ้าไม่สบายใจก็ถือไปให้คุณหมอที่ฝากครรภ์ดูเลยก็ได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าไม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้พิมพ์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ